สวัสดีครับ มาอยู่กันที่คลิปที่สองนะครับ ก็จะอยู่ในซีรีส์ลำดับและอนุกรมอนันต์นะฮะเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องลำดับเลขคณิตนะครับ ความหมายที่มาที่ไปของสูตรนะครับ ตามนิยามของมันนะครับ แล้วก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการทำโจทย์แล้วก็แบบฝึกนะครับ ถามว่าทำไมต้องมานั่งฟังอธิบายที่มาที่ไปนะครับด้วย จริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจสูตรนะว่าเฮ้ยมันมาอย่างไงนะครับ มันทำไมต้องเป็นแบบนั้นทำไมมันต้องขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ คือถ้าเราเข้าใจเนี่ยมันเท่ากับว่าเราจะมีพื้นฐานที่ดีขึ้น พอเรามีพื้นฐานที่ดีขึ้นนะครับว่าเราทำโจทย์ที่มันซับซ้อนหรือโจทย์ที่เขาต้องการวัดความเข้าใจนิยามหรือพื้นฐานเบื้องต้นจริงๆเนี่ยมันทำให้เราทำได้แล้วทำได้ดีแล้วทำได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วครับว่าเราควรจะต้องมีความรู้ตรงนี้เพิ่มเข้าไปไหมนะครับโอเค ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนิยามของมันก่อนนะฮะตรงนี้ก็จะขึ้นไว้ให้ที่ ที่หน้าจอแล้วนะครับ ลองอ่านดูนะฮะอ่านดูทั้งสองรอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเนาะ อ่ะต่อฮะ จากลำดับเลขคณิตนะครับเขาบอกว่าลำดับเลขคณิตนะครับ คือลำดับที่มีผลต่างนะครับ ผลต่างก็คือ การลบถูกไหมอ่ะแล้วก็เป็นผลต่างนะครับ ระหว่างพจน์ที่ n บวกหนึ่งนะครับ ก็คือ an บวกหนึ่งนั่นเองนะครับ กับ พจน์ที่ n นะครับ ก็คือ an นั่นเองนะครับอ่ะจากประโยคนะครับ แค่นี้เราพอจะเขียนได้แล้วครับว่า เอ้ย มันก็คือ an บวกหนึ่งนะครับ ลบด้วย an นั่นเองนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเฉพาะเจาะจงนะครับ เขียนเป็นพจน์ที่มีตำแหน่งเฉพาะ เราจะเขียนได้ไหมนะครับ ลองมาเขียนดูนะฮะ โอเค ให้ n เป็นจำนวนเต็มบวกอะไรก็ได้นะครับ มันก็จะออกมาเป็นใน รูปลักษณะประมาณนี้นะครับ เช่น เอ สอง ลบด้วย เอ หนึ่ง เอ สาม ลบด้วย เอ สอง เอ ห้า ลบด้วย เอ สี่ เอ สิบ ลบด้วย เอ เก้า นะครับ หรือจะเป็นนะครับ เอ เจ็ดสิบห้า ลบด้วย เอ เจ็ดสิบสี่ ก็ได้นะครับ จะสังเกตว่า ตัวอย่างที่ยกขึ้นให้เนี่ย มันมีความสัมพันธ์ก็คือมันจะเป็นการลบกันระหว่างพจน์หลังลบพจน์หน้าที่อยู่ติดกัน ถูกไหม คราวนี้ตามนิยามเขาบอกว่าการลบเนี่ย ผลลัพธ์จากการลบเนี่ย มันจะต้องมีค่า เท่ากันทั้งหมดเลย นะครับ หมายความว่า เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง เอ สาม ลบ เอ สอง เอ ห้า ลบ เอ สี่ เอ สิบ ลบ เอ สิบเก้า เอ เจ็ดสิบห้า ลบ เอ เจ็ดสิบสี่ มันจะต้องมีค่าเท่ากันทั้งหมด มันถึงจะเป็นลำดับเลขคณิต โอเค นี่คือความหมายของมันนะครับ ประมาณนี้ คราวนี้นะครับ ไอ้ตำแหน่งที่มันบอกว่ามันเท่ากันเนี่ย ผลลัพธ์ที่มันเท่ากันเนี่ย อันนี้ก็มีมีประโยชน์และมีค่าเหมือนกันนะครับ เราเรียกผลต่างหรือผลลัพธ์นั้นว่า ผลต่างร่วม ผลต่างร่วมนะครับ เราใช้ตัวอักษรสัญลักษณ์ว่าตัว d d มาจาก difference นะครับอ่าคราวนี้เราเคลียร์เรื่องค่า d นิดนึงนะครับ ไอ้ค่า d เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเป็นค่าบวกเสมอไปนะ มันจะเป็นจำนวนบวกก็ได้จำนวนลบก็ได้จำนวนเต็มทศนิยมเศษส่วนเป็นได้หมดเลยนะครับ ขออย่างเดียวคือมันเพิ่มขึ้นเท่าๆกัน หรือมันลดลงเท่าๆกันในทุกพจน์ในทุกช่วง แค่นั้นพอเป็นลำดับเลขคณิต โอเค จากนิยามนะครับ เราก็ น่าจะเขียนสมการนะครับ ตามนิยามเลยนะ ออกมาได้ประมาณว่า a n บวกหนึ่งนะครับ ลบด้วย a n นะครับ จะต้องเท่ากับ d ประมาณนี้นะฮะอ่า เห็นไหมครับว่า มันยังไม่ใช่สูตรลำดับเลขคณิตที่เราเรียนกันนะครับ ไอ้สูตรลำดับเลขคณิตเนี่ยมันคือสูตรนี้ a n เท่ากับ a หนึ่งบวกวงเล็บ n ลบหนึ่งนะครับ คูณด้วย d มันยังไม่ใช่สูตรนี้นะครับ เออ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำนะครับว่าจากสมการตามนิยามเนี่ย เราจะทำการพิสูจน์ทำการพิสูจนะครับ ให้มันกลายเป็นสูตรที่เราใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองยังไงนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรา สร้างสมการขึ้นมาสักชุดหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการแก้นะครับ โดยอ้างอิงตาม สมการของนิยามนะครับ โอเค แล้วก็สร้างเลยนะฮะ ก็ a สองลบ a หนึ่งนะครับ เท่ากับ d นะครับ ตามนิยามเป๊ะเลยนะ ตามตัวนี้เลยนะฮะ แล้วก็ a สามลบ a สอง เท่ากับ d a สี่ ลบ a สาม เท่ากับ d สังเกตแพทเทิร์นนะครับ มันจะเหมือนกันใช่ไหม แล้วจะมีการเชื่อมต่อของแต่ละสมการกันอยู่ เช่น สองลบหนึ่ง สามลบสอง สอง อ่า สี่ลบสาม ห้าลบสี่ เป็นต้นนะครับ เราก็จะวาร์ปเลยนะครับ จุดๆๆนะครับ จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงสมการสุดท้ายที่เราต้องการ ซึ่งเราจะให้เป็น a n นะครับ เพราะฉะนั้นพจน์ก่อนหน้าของ a n นะครับ ตัวที่มันมาก่อน a n ก็คือ a n ลบหนึ่งนั่นเองนะครับ ลบกันเท่ากับ d ประมาณนี้ อ่า โอเคนะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวตั้งชื่อสมการนิดนึงนะฮะ ตัวแรกนะครับ เป็นสมการที่หนึ่ง นะครับ สมการที่สองก็เป็นชื่อสมการที่สองนะครับ อันที่สามก็เป็นสมการที่สาม แล้วมันก็จะมีสมการที่สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ใน จุดๆๆนะครับ โอเค จากนั้นเดินทางมาถึงสมการสุดท้าย ถามว่าสมการนี้มันคือสมการที่เท่าไหร่นะครับ ให้สังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตอบว่าสมการที่ n เพราะมันไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ อ่ะ นี่นะ พอเห็นอะไรไหม อ่า ดังนั้นนะครับ สมการสุดท้ายมันก็ต้องเป็นสมการที่ n ลบหนึ่งนั่นเองนะครับ ตามลำดับเลยนะครับ อ่า ให้เราสังเกตเอานะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มีมีสมการทั้งหมดกี่ตัว มีสมการทั้งหมด n ลบหนึ่งสมการนะครับ จากนั้นทำยังไงต่อนะครับ ให้เรานำสมการทุกตัวที่เราได้ไปบวกกัน อ่า โอ้โห เยอะมาก บางคนบอกบวกไปได้แล้วครูมันเยอะนะครับ ก่อนจะคิดอย่างนั้นนะครับ ให้ดูความสัมพันธ์ก่อนนะฮะ เด็กๆเห็นตัวนี้ไหมนะครับ เอ สอง ในสมการที่หนึ่ง มันจะมีคู่แฝดอยู่นะครับ ก็คือลบ เอ สอง ที่อยู่ในสมการที่สอง สังเกตว่าพอนำมาบวกกันนะครับ ไอ้เจ้าสองสมการนี้มันจะตัดกันตัดทอนกันหมดไปเลยนะครับ หมดกันนะครับ คราวนี้มันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยซ้ำๆวนลูปไม่รู้จบเลย ตัวอย่างเช่น เอ สาม ในสมการที่สอง มันก็จะมีลบ เอ สาม ในสมการที่สามนะครับ และมันก็จะตัดทอนกันได้นะครับ ตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งลบหมดไปนะครับ เป็นศูนย์ และเมื่อถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยวนลูปไปอีก เอ สี่ มันก็จะมีลบ เอ สี่ นะครับ แต่ถามว่าอยู่ไหน อยู่ในจุดๆๆนะครับ เช่นเดียวกันจากสมการข้างล่าง ลบ เอ เอ็น ลบหนึ่งนะครับ มันก็จะมี เอ เอ็น ลบหนึ่งนะครับ อยู่ข้างบน อยู่ในจุดๆๆเหมือนกันนะครับ มันก็จะหมดไปเหมือนกันประมาณนี้นะครับ แต่มันจะมีอยู่สองตัวนะครับ ที่มันไม่มีตัวตัดได้นะครับ ก็คือลบ เอ หนึ่ง กับ เอ เอ็น นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะครับ มันจะได้เป็นลบ เอ หนึ่ง นะครับ บวกกับ เอ เอ็น นะครับ นี่คือผลลัพธ์จากฝั่งซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ต่อมาดูฝั่งขวา ฝั่งขวานี่ง่ายเลยนะครับ มันจะมีแต่ d บวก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  d ไปเรื่อยๆนะครับ เช่น d บวกกันห้าตัวก็คือ ห้า ดี d บวกกันสิบตัวก็คือ สิบ ดี นะครับ แต่ข้อนี้มีสมการทั้งหมด n ลบหนึ่ง d บวกกัน n ลบหนึ่งตัว มันก็จะได้เป็น n ลบหนึ่งคูณ d ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อนะฮะ จากนั้นเราทำการจัดรูปให้มันอยู่ในรูปของพจน์ทั่วไป พจน์ทั่วไปคืออะไร ก็คือพจน์ที่มี เอ เอ็น เป็นตัวเอกนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่เกี่ยวทำการย้ายไปอีกฝั่งนะครับ แก้ให้มันอยู่อีกฝั่งให้หมดเลยนะครับ จัดรูปมานะครับ มันจะได้เป็น เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง นะครับ บวก n ลบหนึ่งคูณ d นะครับ นี่ก็จะเป็นสมการที่เราใช้เรียนกันนะครับ เป็นสมการเป็นสูตรลำดับเลขคณิตที่เราใช้เรียนกันตามปกตินั่นเองนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะฮะ ต่อมานะฮะ นี่คือจบละ เรามีทริคให้นิดนึงนะครับ พอเราเข้าใจตัวสูตรเนี่ย ถามว่าเราจำเป็นต้องใช้สูตรจำเป็นต้องยึดสูตรตัวนี้ตลอดไหม ไม่ครับ เรามีทริคอยู่นะครับ ทุกคนมีมือใช่ไหมอ่ะเราขอมือขวานะครับเอากระดาษขึ้นมานะครับ อ่ะ อันนี้เราตั้งชื่อเป็น เวอร์ชั่นแบบ ง่ายละกันนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะ เข้าใจเรื่องการพิสูจนะครับ เข้าใจคอนเซปต์นี้ทำได้เหมือนกันนะครับ โอเค เอามือมือมือซ้ายแล้วกัน ซ้ายขวา มือขวา มือขวา มือขวาขึ้นมานะฮะ วางลงไปในกระดาษนะครับปึ๊บ อ่ะแล้วเราวาดนิ้ว เคยทำเนาะ เออ วาดมือขึ้นมาแบบนี้นะฮะ เอาแค่นิ้วขึ้นก็ได้นะ ไม่ต้องเต็มฝ่ามือก็ได้ ประมาณนี้ โอเค กระเถิบหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ จากนั้นตั้งชื่อครับ แต่ละนิ้วนะครับ เรายกตัวอย่าง ยกกำหนดให้เป็นพจน์แล้วกันนะครับ นี้พจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง พจน์ที่สาม พจน์ที่สี่ พจน์ที่ห้านะครับ เรามาร์กนิดนึงนะครับ อันนี้เราจะอยู่ในหัวข้อของ ลำดับ เลขคณิต นะครับ อันนี้ลำดับเลขคณิตนะ โอเคนะ อ่า โอเค ต่อนะครับ คราวนี้เราสังเกตนะครับ เป้าหมายเรากำหนด mission ก่อนนะครับ mission เราต้องการนะครับที่จะทำให้ เอ หนึ่ง เนี่ย เปลี่ยนเป็น เอ ห้า ทำยังไงนะครับ โอเค นึกภาพนะครับ กระโดดนะครับ ทุกคนต้องกระโดดนะฮะ โอเค การจะเปลี่ยนเป็น เอ ห้า ได้นะครับ เอ หนึ่ง ต้อง เปลี่ยนเป็น เอ สอง ก่อนนะครับ แล้ว เอ สอง นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น เอ สาม เอ สาม ต้องเปลี่ยนเป็น เอ สี่ และ เอ สี่ ต้องกระโดดเปลี่ยนเป็น เอ ห้า สังเกตมันมีการเปลี่ยน มันมีการกระโดดทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ อ่ะจะสังเกตว่าทั้งหมด สี่ ครั้งใช่ไหม คราวนี้ลำดับเลขคณิตนะครับ ก็คือผลต่างร่วมก็บวก d เข้าไป บวก d เข้าไป บวก d เข้าไป แล้วก็ บวก d เข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้ถ้าเราไม่ต้องการกระโดดทีละครั้งล่ะ เราต้องการผลสรุปเลยนะครับ ผลสรุปเลยนะครับ อ่ะ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ฮะ เอ หนึ่ง นะ เราจะจัมป์ ทีเดียวเนี่ยให้เป็น เอ ห้า เลยปึ๊บ อ่ะ เราขอข้อสรุปเลยนะครับ เราก็จะได้ว่านะฮะ มันจะต้อง บวกไปถึง สี่ ดี นั่นเองนะครับ อ่า ประมาณนี้ นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็สรุปเลยครับ จะได้ว่า เอ ห้า นะครับ จะเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก ซี ดี ประมาณนี้นะฮะ ไม่ต้องจำสูตรตอนนั้นก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับในในการแปลงเล็กๆน้อยๆ ถามว่าเอาใช้อะไรได้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างการใช้งานนะฮะ อ่า ตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าครูให้ เอ หนึ่งร้อย มานะครับ เอ หนึ่งร้อย นะครับ เราเข้าใจ concept เรื่องการกระโดดของนิ้วมือนะครับ ตะกี้แล้วเราก็เขียนเลยว่าเฮ้ย มันก็คือ เอ หนึ่ง บวก เก้าสิบเก้า ดี ไม่ต้องใช้สูตร n ลบหนึ่ง เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ สมมุติเราให้ a เจ็ดสิบห้า นะครับ มันก็คือ เอ หนึ่ง บวก เจ็ดสิบสี่ ดี นะครับ สมมุติเราให้ a ยี่สิบสาม นะครับ มันก็คือ เอ หนึ่ง บวก ยี่สิบสอง ดี นะครับ จะสังเกตว่าไอ้ตัวเลขตรงนี้นะครับ ที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ย มันจะน้อยกว่าอยู่หนึ่งแต้มเสมอ มันจะน้อยกว่าพจน์ที่เราต้องการอยู่หนึ่งแต้มเสมอ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นทริคต่อไปนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไม่รู้ เอ หนึ่ง ล่ะ เออ ถ้าเราไม่อยากใช้ เอ หนึ่ง ล่ะ เราจะเปลี่ยน เอ หนึ่ง เป็น A ตัวอื่นได้ไหม ให้สังเกตตรงนี้ก่อนครับ อ่ะ ตำแหน่งที่ครูไฮไลท์สีฟ้าไว้นะครับ ให้เอาไปเปรียบเทียบกับตำแหน่งที่ครูไฮไลท์สีส้ม สังเกตเห็นความสัมพันธ์กันเลยไหมครับ สีฟ้า หนึ่งบวกเก้าสิบเก้า ก็ได้ร้อย หนึ่งบวกเจ็ดสิบสี่ ก็ได้เจ็ดสิบห้า หนึ่งบวกยี่สิบสอง ก็ได้ยี่สิบสาม นั่นแปลว่าเรามีอิสระในการเปลี่ยนตัวเลขสีฟ้าเป็นอะไรก็ได้ ขอให้ผลบวกมันได้เท่ากับสีส้ม ตัวอย่างเช่น เราอยากให้นะครับ อาจจะเป็น A ยี่สิบ นะครับ บวก แปดสิบ ดี ถามว่าได้ไหม ก็ได้นะฮะ หรือจะให้เป็น อ่า เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ อาจจะเท่ากับ เอ ห้า บวก เจ็ดสิบ ดี ก็ได้ หรือ เอ ยี่สิบสาม นะครับ อาจจะเท่ากับ เอ แปด นะครับ บวก สิบเจ็ด ดี ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ถามว่าแล้วมันดียังไง เรามาตัวอย่างโจทย์หนึ่งข้อนะครับ ทุกคนจะรู้สึกว่า โอ๊ย มันง่ายจังนะฮะ อ่ะ ตัวอย่างนะฮะ ข้อเดียวก่อนจบคลิปนะครับ สมมุติว่าเราให้พจน์ที่ แปดสิบสอง นะครับ เท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบหก นะครับ แล้วก็ให้พจน์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เท่ากับ สามสิบสอง นะครับ เราอยากรู้ว่า d มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปหาพจน์ที่หนึ่งก่อนเลยตามสูตรนะครับ ถ้าเราเข้าใจจริงๆนะครับ เราทำแบบนี้ได้เลยฮะนักเรียน เราก็จะให้เป็นนะครับ a แปดสิบสอง นะครับ เท่ากับ a ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกอะไรได้แปดสิบสองนะครับ เข้ามานั่งคิด ยี่สิบสี่ บวกด้วย อ่า ห้าสิบแปด นะครับ ก็จะเป็น a ยี่สิบสี่ บวก ห้าสิบแปด d นะครับ จากนั้นก็แทนค่าครับ ก็เป็น หนึ่งพันห้าสิบหก เท่ากับ สามสิบสอง บวก ห้าสิบแปด d นะครับ แล้วก็แก้สมการตามปกติครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ เท่ากับ ห้าสิบแปด d เพราะฉะนั้น d ก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ส่วนด้วย ห้าสิบแปด นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการหาในการ จัดรูปแบบง่ายๆนะครับ อ่า โอเค ใน วิดีโอต่อไปนะครับเราจะพูดเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาแล้วก็แบบฝึกหัดในการทำเกี่ยวกับเรื่องลำดับเลขคณิตแล้วกันเนาะ โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ